เปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทาง สวัสดีครับ ผมเอกรัตน์ แนมมณี ตอนนี้เป็นพนักงานคุมประพฤติอยู่ที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัยนะครับ และเป็นนักศึกษาปริญญาโท คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุโขทัยนะครับ ซึ่งตอนนี้อายุแค่ประมาณ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็พอเรียนจบป.ตรีที่รามคำแหงนะครับ ก็มาเรียนต่อป.โทเลยนะครับสำหรับผู้ที่มีความสนใจนะครับ ตอนนี้สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุโขทัยเปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาโทใหม่แล้วนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผู้ที่มีความสนใจในด้านรัฐศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการเมืองการปกครอง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การบริหารรัฐกิจ ถ้ามีความสนใจอยากเข้าใจอย่างถ่องแท้มาเรียนที่รามคำแหงด้วยกันนะครับ เพราะว่าเรามีอาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถและเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการอย่างเต็มความสามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เชิญชวนทุกท่านมาสมัครเรียนรามกันนะครับ